สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านอีกครั้งนะครับพบกับผมนะฮะพ่อค้าคนเดิมนะฮะกับคลิปรีวิวหมวกกันน็อคนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะหมวกกันน็อคนะครับ ZEUS ZS-826 ลายใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเจ้า RUN AWAY นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้ออกมาด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับ4 สีด้วยกันนะครับที่ผมถืออยู่ตัวนี้จะเป็นสีม่วงตัดชมพูนะครับสีพื้นก็จะเป็นสีเทานะครับนี่นะให้ดูชัดๆจะเป็นสีเทาดูด้านหลังนี่ก่อนโอเคเป็นเทาเข้มเลยนะฮะเทาเข้มเลยนะครับเกือบดำเลยนะฮะแล้วก็ตัดด้วยกราฟิกนะครับจะเป็นสีม่วงนะครับออก ม่วงเข้มๆนะม่วงเข้มๆนิดนึงแล้วก็ตัดสีชมพูนะครับตรงนี้กราฟิกตรงนี้นะครับแล้วก็ทางซ้ายจะเขียนว่า RUN AWAY นะฮะตัวนี้นะ ซึ่งลูกค้าหลายๆท่านก็คือถามมันเข้ามานะครับอยากดูรีวิวตัวนี้นะฮะวันนี้ก็เลยมาทำให้ ดูกันนะครับเต็มๆเลยนะฮะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวลายและสีกราฟิกนะ โอเคนี่นะครับ กล้องทำไมไม่โฟกัสโอเคนี่นะครับด้านบน โอเคนะครับก็สำหรับสาวๆแล้วกันนะครับก็ถือว่าสวยน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับสีนี้นะหรือรถใครเป็นสีม่วงนะครับสีม่วงสีชมพูก็ตัวนี้เลยนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะฮะก็ ในส่วนของสเปคเดี๋ยวผมจะขอรวบรัดให้แล้วกันนะครับเพราะว่า รีวิวมาหลายคลิปแล้วนะฮะในส่วนของเจ้า ZS826 เนาะคราวนี้ก็จะมาแบบรวบรัดเป็นคำถามที่ลูกค้าถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับว่ามันอะไรได้มั่งอย่างนี้แล้วกันเนาะหลักๆเลยชิลนะครับตัวเนี้ยชิลเดิมเขาเป็นชิลใสนะครับลูกค้าที่ซื้อเนี่ยจะได้ชิลปรอทแถมไปอีก1ชิ้นนะครับสำหรับใช้งานกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะกันแดดนะครับเลือกใช้กันเอาเองนะครับตามการใช้งานเนาะนะครับ มีอะไรอีกชุดนวมถอดซักได้ ชุดนวมนะครับที่ถามกันมาถอดซักได้ไหมถอดซักได้ทุกชิ้นเลยครับนี่ครับชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ผมทำคลิปรีวิวมาให้แล้วนะฮะสำหรับใครที่จะถอดชุดนวมสำหรับเจ้า ZS826 นะครับไปดูคลิปได้เลยนะฮะ รองรับการติดตั้งบลูทูธ ตัวนี้จะมีช่องเว้ามาให้นะครับเป็นหลุมมาให้เลยนะครับก็ติดตั้งได้เลยนะฮะสายระฆังนี่นะกิฟล็อก อันนี้เป็นคำถามที่ถามกันมาค่อนข้างเยอะนะ รองรับการใส่สายแว่นสายตานะครับสำหรับคนที่สวมใส่แว่นนะฮะก็ใส่ได้นะครับ มาตรฐานมกนะครับ ECE นะดอทนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นี่เลย 1,380 กรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นคำถามนี่ผมรวบรัดมาให้เลยแล้วกันเนาะอันนี้เป็นคำถามที่ถามกันค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าน้ำหนักเบานะครับส่วนในเรื่องของ fitting นวมเนี่ยสวมใส่แล้วใส่สบายนะครับใส่สบายไม่บีบขมับนวมไม่แน่นเกินไปกระชับแก้มใส่พอดีนะฮะ เวลาขับเป็นไงจากที่ผมไป test มาแล้วถือว่าเก็บเสียงลมได้ดีนะครับเก็บเสียงลมได้ดีมากนะครับเพราะว่าเขามีชุดนวมตรงนี้นะฮะเป็น สำหรับกันลมนะครับเนี่ยตรงนี้นะเป็นฐานใต้นี้นะฮะ นะครับปกติมันจะไม่มีมันจะเป็นชุดนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีชุดตัวนี้มาให้เนาะโอเค ช่องลมนะครับด้านหน้านะครับ1จุดแล้วก็ข้างบนนะครับ2จุดหน้าผาก1จุดเนาะประมาณนี้โอเคระบายความร้อนความชื้นออกทางด้านหลัง2จุดจบนะครับ สีต่อไปนะครับ สีฟ้า ตัวนี้นะครับจะเป็นสีฟ้าตัดสีเหลืองเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับพื้นผิวเขาจะมาเป็นโทนเดียวกันหมดเลยคือสีเป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วแต่ว่าจะต่างกันในเรื่องของตัวสีนะครับสีกราฟิกเนี่ยก็คือสีฟ้าตัดเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ประมาณนี้ ซ้ายและขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเขียนว่า ZEUS นะฮะ ประมาณนี้ นะครับฝั่งซ้ายก็เขียนว่า run away นะฮะด้านบนนะครับประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง โอเคนะครับนี่สำหรับสีฟ้านะฮะเป็นฟ้าตัดเหลือง แล้วก็ สีเทานะครับตัวนี้ silver นะฮะ ก็มีเทาอ่อนตัด silver ตรงนี้เป็นสีเงินนะครับตัวนี้เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับเนี่ยพวกเนี้ยนะครับลายกราฟิกพวกนี้นะโอเคนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่นะให้ดูรอบๆแล้วก็อีกหนึ่งสีนะครับคือสีแดง ตัวนี้ก็เป็นสีขายดีเลยนะฮะสีแดงอีกหนึ่งสีนะครับ ตัวนี้เป็นแดงตัดขาวนะครับเป็นสีแดงตัดขาวนะนี่นะครับสีแดงตัดขาว เดี๋ยวให้ดูหมุนให้ดูรอบๆแล้วกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับจบเรียบร้อยนะครับในส่วนของของแถมนะฮะก็อย่างที่เคยแจ้งไปแล้วนะครับ หมวกในราคา 2,000 กลางๆนะฮะกับของแถมแล้วก็สเปคหมวกที่ให้มาบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับใครที่ ตัดสินใจอยู่นะผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้เนาะก็คือชิลด์ปรอทอย่างแรกเลยที่แถมไปให้นะครับ จะมีฐานนะครับรองหมวกนะครับตัวนี้นะครับเป็น สำหรับเอาไว้ service ก็ได้หรือไว้วางโชว์สวยๆก็ได้นะครับเป็นลายล้อนะครับนี่ นะครับแล้วก็จะมี โม่งมาให้นะครับคือซื้อใบเดียวนี่คือจบเลยนะโม่งก็ไม่ต้องซื้อมีโม่งมาให้ด้วยนะครับมีโม่งมาแล้วก็สายสะพายตัวนี้สายสะพายหมวกนะครับก็จะเป็นแบบกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับก็ สลับใส่กับตัวกิ๊บล็อกใต้คางนะฮะสายรัดคางของหมวกนะครับเอาไว้สะพายแบบ ไปเดินห้างไปอะไรเงี้ยกลัวหมวกหายนะครับโอเคแล้วก็ เป็นสติกเกอร์นะครับสำหรับนี่เลยแต่งหมวกแต่งชิลนะครับประมาณนี้นะครับมีสติกเกอร์มาให้เนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของถุงผ้านะครับสำหรับใส่หมวกน็อกนะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับที่เพจนะครับ NP Shop Racing หมวกน็อคจังหวัดสระแก้วนะฮะหรือว่าจะเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านมาลองสวมใส่ได้เลยนะฮะนะครับที่ NP Shop Racing จังหวัดสระแก้วนะฮะหมวกกันน็อกนะติดโรงเรียนมัธยมจังหวัดสระแก้วนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มารีวิวลายกันให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากชมกันนะฮะก็คลิปต่อไปยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อค้าขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ